วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับ iPhone สิบห้า กันนะครับ ตื่นเต้นมากๆ เราเป็นสายแฟร์ใช่ไหมจะถ่ายรูปหน้ากระจกแบบถ่ายอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเคสมือถือข้างหลังอย่างเงี้ย Black Titanium ก็อาจจะ safe เกินก็เลยเอาวะ Blue Titanium ละกัน พอไปอ่านรีวิวคือแบบทุกคนเลือกแต่ Natural Titanium ไม่มีคนเลือกเลยอะ่ะ เราก็แบบชิบหายละ คือกูทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย โอเค สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับ iPhone สิบห้า กันนะครับ ตื่นเต้นมากๆ ทำไมฉันต้องเป็นคนแรกขนาดนี้ คนแรกๆขนาดนี้มันขายเมื่อวานวันแรกแหละ แต่ว่าเมื่อวานวันศุกร์ใช่ไหมผมทำงาน วันนี้วันเสาร์ เดี๋ยวผมจะไปรับ ไปรับที่พหลนะ ของ Serenade นะครับ แบบ Personal Assistant ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ตื่นเต้นนิดหน่อยนี่กำลังจะออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยววันนี้จะถ่าย vlog เร็วๆ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมารีวิวด้วยว่า iPhone สิบห้า Pro Max ที่ผมสั่งอะเป็นยังไง หวังว่าจะชอบกันไปละ ไปผลกัน ตอนนี้กำลังรับเครื่องครับอยู่ที่ตึกพหลของ เอ เอส Serenade อืมแต่คงไม่ได้ถ่ายมาก ไปรีวิว ที่บ้านแล้วกัน โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา เปิด iPhone สิบห้า Pro Max ให้ทุกคนได้ดูกัน คือคิดว่ามันจะได้เป็นแบบเหมือนข้อมูลให้คนที่อยากได้อะตัดสินใจนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่องเรามันไม่ใช่ช่องแบบเป็น gadget มากอะไรอย่างเงี้ย เป็นไลฟ์สไตล์ เป็นแฟชั่น เราจะพูดถึงเรื่องสีมากกว่าช่องอื่นละกัน คือ iPhone สิบห้า รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max อะมันจะมีแค่สี่สีใช่ไหมครับ ก็คือสี Natural Titanium ซึ่งแบบดังสุดเพราะว่าจุดขายของ iPhone สิบห้า รุ่นนี้มันคือความแบบขอบอะ Material มันมาจากวัสดุไทเทเนียม มันก็จะน้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสีแรกก็คือ Natural Titanium ซึ่งป๊อปมาก สีที่สองก็คือเป็น Black Titanium ก็คือสีดำ สีที่สามก็คือ White Titanium และสีสุดท้ายคือ Blue Titanium ซึ่งตอนแรกอ่ะผมจะกด คือมันต้องจองก่อน ถูกป่ะ ผมก็จองเข้าไปในเว็บ ก็ดูต้องเลือกความจุเลือกสีอะไรเงี้ย เราก็ลังเลว่าสีเนี่ยจะเอาอะไรดี จะเอา Natural ดีไหม เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเออ ไทเทเนียมมันก็ต้อง Natural Titanium สิ เพราะว่ามันเป็นมันเหมือนกับครั้งแรกที่ออก มันก็ออกเป็นสีนี้ เราก็ควรจะซื้อสีที่ออก แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน มัน safe เกิน มัน plain เกินอ่ะ เออ มันเหมือนกับมือถือสีเงินนึกออกปะเหมือน iPhone สีเงินในสมัยเก่าอ่ะ Silver Silver ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าเราอยากให้เรามีอะไรมากกว่านั้นอ่ะ ก็เลยแบบข้าม Natural Titanium อ่า Black Titanium เนี่ยมีความเกือบๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเซลฟี่ในกระจกอย่างเงี้ย เวลาเราเห็นด้านหลังโทรศัพท์อะสีดำมันก็น่าจะ safe ดี แต่ว่า คิดว่าพอมันใส่เคสอื่นๆนะมันอาจจะไม่ได้สวยเพราะสีดำมันเข้มมากไงคือผมไม่ได้ชอบใส่เคสที่มันสีเข้ม คือผมชอบเคสที่มันมีความใสๆแล้วก็แบบมีเล่นแสงหน่อยอย่างเช่น อันนี้คือเคสเก่าของ Rimowa อย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีความเป็นแบบ prism prism อะสีแบบรุ้งๆใสๆหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามันไปใส่กับสีเข้มเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสวยหรือเปล่า ก็เลยตัด Black Titanium ไป White Titanium เนี่ยก็น่าสนใจ เพราะว่ามันก็เป็นสีอ่อน แล้วใส่กับอย่างเงี้ยก็น่าจะดี แต่ว่าสีขาวมันมันสว่างไปหน่อยสำหรับผมนะ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะ สุดท้ายก็เลยไปลงเอยกับ Blue Titanium รู้สึกว่า Blue Titanium อ่ะมันมีความคล้ายกับรุ่นเดิม คือของเดิมอ่ะ ผมใช้ สิบสาม สิบสาม Pro Max สีฟ้าใช่ไหมครับ Sierra Blue ซึ่งชอบมาก ชอบสีนี้มาก ใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเราเป็นสายแฟร์ใช่ไหมจะถ่ายรูปหน้ากระจกแบบถ่ายอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเคสมือถือข้างหลังอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีเงินสี Natural Titanium ก็อาจจะธรรมดาเกิน White Titanium ก็สว่างไป Black Titanium ก็อาจจะ safe เกิน ก็เลยเอาวะ Blue Titanium แล้วกัน ซึ่งแบบพอกดไปแล้วจองไปแล้วเรียบร้อย พอไปอ่านรีวิวคือแบบทุกคนเลือกแต่ Natural Titanium แล้วก็มาเป็น Black แล้วก็ White คือ Blue นี่คือแบบไม่มีคนเลือกเลยอะ่ะ เราก็แบบชิบหายละ คือกูทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเปลี่ยนไม่ทันแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ และอย่างวันนี้ตอนที่ไปรับเครื่องอ่ะ ก็ไปถามเขาว่าแบบเออขอ ถ้าจะเปลี่ยนสีอ่ะมันมีความเป็นไปได้ไหม ซึ่งจริงรู้อยู่แล้วว่าแม่งเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ก็ลองถามดูเผื่อได้ ซึ่งเขาก็ตอบมาว่า ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ แล้วก็ยิ้มอ่อนๆให้เรา เราก็แบบเออเออเออเข้าใจก็เอาเอา Blue Titanium ก็ได้อะไรเงี้ย มาดูกันนะ มันก็จะได้มาเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมครับ คือด้านหน้าเนี่ยของกล่องอ่ะมันจะเป็น หน้าจอถูกป่ะแล้วก็มีความเป็นแบบริ้วอย่างเงี้ยเหมือนไทเทเนียมนะฮะที่ถ้าถ้าเป็นรุ่นก่อนๆน่ะอย่างอันนี้สิบสาม Pro Max อ่ะเขาจะเอารุ่นที่เอาด้านที่เป็นแบบกระจกที่มีกล้องมาเนี่ยค่ะที่สิบห้าเขาเอา อันนี้มาไว้ข้างหน้าเพราะว่ามันจะได้ดูแตกต่างมีความเป็นไทเทเนียม แต่ว่าลักษณะกล่องอะไรอ่ะ ก็คล้ายกันนะ อืม ไม่ได้ต่างอะไรอย่างเงี้ย Blue Titanium เปิดออกมา ก็ จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็จะมี โทรศัพท์อ่ะ อันนี้เดี๋ยวถอดออกมา แล้วก็ข้างในก็จะมี เอ่อสายชาร์จนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันด้วย เอามาดูตัวเครื่องก่อน ตัวเครื่องเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ ผมแกะให้ดูนะ อันนี้ยังไม่ได้ อัพข้อมูลอะไรลงไปเลยยังไม่ได้ใช้เอามาดูก่อนว่าเปรียบเทียบกันเนี่ยผมว่า ขนาดแทบจะเท่ากันเลยอะกับ Pro Max ของเดิม นะแต่ว่าเหมือนขอบรุ่นสิบห้ามันจะด้านกว่าขอบก็คือขอบไทเทเนียมซึ่งมันก็จะมีความแบบด้านๆกว่าในขณะที่สิบสามอะขอบมันก็จะเงาๆ นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสัมผัสของสิบสาม Pro มันจะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับมันจะมีความคมขอบมือถือตรงเนี้ยซึ่งถ้าเราใช้ถ้าใครใช้แบบไม่ได้ใส่เคสมันก็จะอาจจะรู้สึกว่าแบบคมนิดนึงอะนะในขณะที่สิบห้า Pro Max มันจะค่อนข้างรู้สึกได้ว่าโค้งกว่าซึ่งก็น่าจะจับถนัดมือกว่าเบากว่าไหม เบากว่านิดหน่อยไม่มาก แต่ว่าแตกต่างจริงๆคือกล้องอะกล้องอะกล้องนี่ก็ดูเหมือนเดิม นะครับ อืมคือผมว่า Blue Titanium อ่ะมันจะมีความสีเข้มที่อ่อนๆนิดนึงเกือบจะสีดำแล้วอะแต่ว่ามันมีความเล่นแสงได้ซึ่งคิดว่าจะดีนะครับทีนี้จริงๆแล้วอ่ะเราก็แอบไปซื้อเคสของสิบห้า Pro Max มาด้วย เป็นใสๆเลยแต่ว่า ไม่เอาเราชอบใช้ของ Rimowa เพราะเราสายแฟร์ซึ่งถ้าเป็นเคส iPhone น่ะถ้าเป็นแบรนด์พวกนี้มันจะต้องใช้เวลามันจะไม่ค่อยมาทันทีหรอกอย่างตอนครั้งที่แล้วสิบสามออกอ่ะก็ตั้งนานกว่าจะได้มาหรือว่าสิบสี่ออกก็ตั้งนานกว่าจะได้มาอันนี้ผมก็เดาว่าเคสพวกแบบ Rimowa หรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ใช้เวลานานแหละกว่าเขาจะสั่งผลิตกว่าจะอะไรเราเทียบกันหน้างานแล้วเรารู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันมากขนาดอ่ะมาลองดูนะว่านี่คือเคส Rimowa สิบสาม Pro Max กับ iPhone สิบห้า Pro Max มันจะได้ไหมอันนี้เผื่อแบบ ใครที่ดูอยู่มี สิบสาม หรือ สิบสี่ Pro Max เคสแล้วเราแบบรู้สึกชอบเรายังไม่อยากเปลี่ยนเคสมาใช้กับ สิบห้า Pro Max ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะ จะพังเปล่าวะ มันก็ได้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่พอดีคือตรงขอบของกล้องอันเนี้ยมันเกยออกมานิดหน่อยทำให้มันไม่ได้แบบพอดีมากแต่ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ได้อันนี้มันก็จะสวยดีคือถ้าใช้กับเคส ของเขาโดยตรงอ่ะ คืออันนี้ ก็จะโอเคเลย เออก็จะโอเคเลยนี่คือความพิเศษของว่าทำไมผมถึงเลือกสี Blue Titanium นะผมว่ามันเซลฟี่สวยแล้วมันก็เหลือบๆดีนะครับ มาพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบกันบ้าง คือข้อแรกอะนางเปลี่ยนไปใช้ ยู เอส บี Type C ใช่ไหมครับ คือถ้าเป็น iPhone ของเดิมอะทุกคนจะทราบดีว่ามันเป็นสาย Lightning ที่มันเป็นสายแบบ iPhone แบบหลากหลายอะนะ Lightning นะ ซึ่งเวลาจะไปใช้กับอุปกรณ์อื่นอย่างเงี้ย
ใช้กับคอมหรือว่าใช้กับสายชาร์จโทรศัพท์อันอื่นกล้องเนี่ยก็ชาร์จไม่เคยได้เลย เพราะว่า iPhone ต้องใช้ Lightning เท่านั้น
แต่ว่าปัจจุบันนี้ iPhone 15 เปลี่ยน ยู เอส บี Type C แล้วจ้า ซึ่งก็สะดวกมาก เราก็ขอยืมสายชาร์จของคนอื่นได้ที่เขาใช้มือถือรุ่นอื่น หรือว่าใช้สายชาร์จแล็ปท็อปใช้สายชาร์จกล้องอะไรเงี้ย ก็เสียบกับ iPhone สิบห้า Pro Max ได้เลย เพราะว่าเป็น ยู เอส บี Type C ได้ แต่ว่าความยากลำบากของชีวิตอะมันก็มีคือเวลาใช้ในรถอะทำไมไม่มีคนเคยพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เลยผมไม่เข้าใจคือเราชินกับการใช้ Apple CarPlay ไง ถูกป่ะ ซึ่ง Apple CarPlay อ่ะมันต้องเสียบสาย คือถ้าเป็นรถแพงๆ หรือว่ารถสมัยใหม่อ่ะมันก็เป็น wireless Apple CarPlay ได้ แต่ถ้าเป็นรถยุคแบบกลางๆ อย่างรถผมอย่างเงี้ย มันจะใช้ Apple CarPlay อ่ะมันต้องเสียบสายไง ซึ่งสายอ่ะมันคือ Lightning ถูกป่ะครับ แล้วตัวรถอ่ะเป็น ยู เอส บี Type A ยู เอส บี ปกติ ซึ่งพอเราจะมาเปลี่ยนเป็น iPhone 15 มันก็ต้องมีสายที่มันเสียบกับรถเป็น ยู เอส บี Type A แล้วก็เสียบกับ iPhone 15 เป็น ยู เอส บี Type C ถูกป่ะ ซึ่ง Apple อ่ะไม่มีอันนี้คือของเดิมผมอ่ะผมใช้สายชาร์จ Apple คือ U- ยู เอส บี Type A แล้วก็เป็น Lightning ถูกป่ะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเราต้องซื้ออุปกรณ์แบบที่ไม่ใช่ของ Apple หรือว่าต้องมาซื้อสายต่ออีกทีต่อหลายต่อ ซึ่งมันก็วุ่นวายไง ผมก็เลยเลือกซื้อ อันนี้ครับ อันนี้มันก็เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type A ใช่ป่ะ อันนี้ไว้เสียบที่รถ แล้วก็อันนี้คือ ยู เอส บี Type C ไว้เสียบ iPhone ได้ เราก็จะเล่น Apple CarPlay ได้แล้ว แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ไปในตัวได้ อีกอันนึงคือ คือผมอะพอเริ่มทำ YouTube ทำอะไรพวกเนี้ย เวลาเราถ่ายคลิปถ่าย footage อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ จากกล้องธรรมดามันก็จะใส่ใน Memory Card เอส ดี card จะเป็น เอส ดี หรือว่า Micro เอส ดี อ่ะแล้วเวลาเวลาเราจะอัพไปทำอย่างอื่นไปตัดต่ออ่ะ บางทีเราก็ต้องอัพผ่านมือถือแล้วก็ใส่ลงไปใน Google Drive อะไรใดๆอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันแบบแต่ก่อนอ่ะ ผมก็ใช้ เอส ดี card reader ที่มันเสียบกับ iPhone ได้เลย เดี๋ยวบีบมา อันนี้เราก็เอา เอส ดี card อะที่เราถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอะไรใช่ไหมครับมาเสียบเราก็จิ้มอันเนี้ยเข้ากับ iPhone ใช่ไหม แล้วเราก็ดูดรูปใส่เข้าไป ในกล้อง แล้วเราก็เอาไปลงใน Google Drive ไปตัดต่อไปอะไร แต่พอนางเป็น ยู เอส บี Type C อ่ะ ก็ไม่ได้จ้า ฉันก็ต้องซื้ออันนี้ใหม่ไอสายอันเนี้ย เอส ดี card reader ใหม่อีก ซึ่งผมก็เลยซื้อเป็นแบบนี้เลยเป็น Universal แบบเนี้ย ก็จะมีแบบใส่ เอส ดี card ได้ใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้อะไรเงี้ยเหมือนเสียบใส่คอมอ่ะ หวังว่าจะดีขึ้นเพราะว่าอันนี้มันใช้ได้ Universal จริงๆ คือใช้กับ iPad ก็ได้ ถูกป่ะ iPad อันนี้มันก็เป็น ยู เอส บี Type C หรือว่าไปใช้กับคอมใช้กับ MacBook อะไรเงี้ยก็ได้ละ ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีเรื่องอื่นแต่ว่าเราไม่ต้องพูดแล้วกันนะ ไปไปดูช่องแบบช่องอื่นแล้วกัน ที่เขาให้ความรู้เรื่อง iPhone มันจะมีปุ่ม Action Button มันจะมี Dynamic Island อะไรพวกเนี้ย เรื่องการถ่ายรูปเนี่ยคิดว่าดีขึ้น คือผมดูมาเร็วๆ คือแน่ๆ เดิมอะผมใช้ สิบสาม Pro Max สิบสาม Pro Max อะมันเวลาถ่ายวิดีโออะมันจะสั่น แต่ว่า สิบสี่ ขึ้นไปมันจะไม่สั่น คิดว่า สิบห้า มันก็จะไม่สั่นเหมือนกัน แต่ว่าความแจ๋วของ สิบห้า คือมันมีความถ่ายอืม portrait mode อะที่มันผสมผสานแบบกันและเราสามารถเลือก edit ได้อัตโนมัติว่าเราอยากให้ปรับความลึกข้างหลังอะได้แค่ไหนก็คิดว่าน่าจะทำให้เราถ่ายภาพแบบ portrait อะได้สวยขึ้น เดี๋ยวยังไงอ่ะลองถ่ายรูปจาก สิบสาม Pro Max ตัวเก่าของผมแล้วก็ สิบห้า Pro Max แล้วเดี๋ยวมาขึ้นให้ดูแล้วกันว่าประมาณไหนนะ แต่เข้าใจว่ามันน่าจะดีขึ้น ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบว่าคลิปเร็วๆอืมของ สิบห้า Pro Max สี Blue Titanium อืม หวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้กันนะครับ นี่คือคลิปแบบว่าด่วนฉุกละหุกมาก คลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตาม เข้าใจว่าน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้ำหอมแล้วก็ Fine Jewelry แล้วก็จะมีคลิปผู้แบบรอยสักตัวตนของผม น้ำหอมก่อนนอน หรือว่าถุงผ้าสุดแลอะไรพวกเนี้ย ก็จะทยอยมาลงนะครับ ถ่ายไว้หมดแล้วแหละ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปช่อง lufyyykoon นะครับ ไปตาม Instagram กับ Facebook ผมได้ถ้าอยากไปดูชีวิตส่วนตัว โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบายจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วย